สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ต้องขอพูดถึงเรื่องคอลเซ็นเตอร์ที่แม่งทำตัวเป็นเหยื่อหน่อย ไอ้พวกไทยเทาขายชาติไอ้พวกหน้าส้นตีนนะฮะ บอกตัวเองเป็นเหยื่อ แต่แม่งเดินทางข้ามชายแดนไป โดยเปิดบัญชี 4-5 บัญชี ไอ้เหี้ยพวกนี้กลับมาต้องให้แม่งติดคุกหนักๆนะฮะเผลอๆโดนคนไทยเนี่ยถุยน้ำลายใส่คนละดอกหรือแม่งก็ตบหน้าคนละที แม่งหลอกพี่ป้าน้าอาลุงป้าเขาฆ่าตัวตายเงินหมดบัญชีผู้สูงอายุมากมายสัตว์นรก พวกมึงนี่เหี้ยมากนะอย่าเรียกตัวเองเป็นคนไทยมึงใจเขมรมึงใจเทามึงทีพวกจีนเทาพวกเหี้ยแล้วจะบอกนะครับประเทศไทยเนี่ยเห่าอยู่นานแล้วนะครับเกี่ยวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวเรื่องเขมรไม่ปราบสักที เกาหลีใต้ประชาชนคนเขาเสียชีวิตคนเดียว อเมริกาหรืออังกฤษยึดทรัพย์เครือข่ายฮุนเซนเป็นอะไรแสนล้าน ไอ้เหี้ยประเทศไทยเราเป็นอะไรวะ เป็นขี้ข้าเขมรเหรอหรืออะไรอ่ะหรือมึงมีผลประโยชน์วะ วันนี้เนี่ยดูฟังพุทธทอล์กในตอนนี้ผมกำลังจะบินอยู่ที่ Coral Lounge เนี่ยรู้สึกแบบขึ้นมากๆเลยไอ้พวกไทยแล้วไม่ควรจะเปิดหน้านะไม่ต้องกลัวแม่งฟ้องหรอก PDPA เหี้ยอะไรพวกเหี้ยเนี่ยมันหลอกครอบครัวพวกมึงอ่ะใช่ป่ะดังนั้นต้องเปิดหน้าให้เห็นเลยนะไอ้คนโดนหลอกก็น่าเห็นใจแต่ส่วนใหญ่กูว่า 90% แม่งไปแบบ ไปโดยสันดานอ่ะเข้าใจป่ะพวกเหี้ยไอ้พวกไทยขายไทยไอ้เหี้ย